P
P
A
A
A
N อ่านว่าอะไรครับ
B D
อ๋อ อ่านว่าแพนด้า เฮ้ย
A D D
โอ้ อะไรจะเก่งจังเลย PANDA Panda เหรอครับ ทำไมเก่งจัง
B B B
อันไหนนี่มาอ่านตรงนี้ มีตัวอะไร
B B M
ครับหมีแหละ แบหมีแหละจะมาสะกดตรงนี้ก่อน นี่ตัวอะไร
B B
B B แล้วอะไรอีก อันนี้ก่อนครับ
E
ครับ E แล้ว
A
A แล้วอะไร
R
R อ่านว่า
B
อะไร
B
เนี่ยหมวดนี้อ่านว่าอะไร
B
หมวดเนี้ย bear
B
หมี
B cow B cow
ครับ แล้วนี่อะไร
A
L แล้วอะไร
I
I แล้วอะไร
O
O แล้วอะไร
A
N Lion สิงโต เก่งจังเลย ลูกใครเนี่ย ลูกใครเนี่ย
B D B
Butterfly
D D
ก่อนเป็นผีเสื้อต้องเป็นอะไรก่อน ต้องเป็นอะไรก่อน
B D B
เป็นอะไรแล้วถึงเป็นผีเสื้อ เป็นตัวอะไร
B here
นั่นแหละ ก่อนเป็นผีเสื้อเป็นตัวอะไรก่อน ดักอะไร
B here
ไม่ต้องเป็นดักอะไรก่อน
Da Da B here
ดัก ครับ ดักแด้แล้วก็เป็นผีเสื้อ ใช่ไหมครับ
Open Surprise She apple
เก่ง
Open Open
เราเท่เขา
Surprise She
This is carrot.
Yay! ชม
ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
Alright.
Orange
ชัด
เก่งมาก อันนี้อะไรครับ
อันนี้เหรออะไร
อันนี้อะไรครับ
Apple
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
Apple.
อืม
อ๋อ